สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Khonkaen Exotic Pet วันนี้พาน้องเก้าน้องสองมาดู สวนสัตว์ khonkaen ปานิโม ปานิโมไหม
มาม่า ใครอยากจะไป
จับไหม กล้าให้นกแก้วจับไหม มาดูใกล้ๆมา นี่มาเดินดูใกล้ๆนี่ ดูนกแก้วห้อยหัว เอ้า <laughs> ไปแล้ว <laughs> นี่ มีงู นี่เห็นงูไหม งูเหลือม งูเหลือมตัวเล็ก
นี่ไง
งูหลาม งูเหลือม
นี่ไง
ไหน
นี่ไงมันไปได้
อย่าไปจับ อย่าไปจับนะ ดู สวยไหม เป็นลายอะไรลูก
แต่นั้นมันไปไม่ได้
ตัวนั้นนอนหลับแล้ว
อันนั้นไม่นอนหลับอันนั้นไม่นอนหลับแล้ว
ฮะ ตัวไหนนอนหลับ
อันนี้นอนหลับ
อ๋อ ตัวนั้นหลับ ตัวนี้นอนหลับ
อันนี้ตื่นแล้ว
ตัวนี้ตื่นแล้ว เฮ้ย จะเลื้อยออกมาไหม ดู
แม่งูมันเลื้อย เราไปแล้ว
เดินออกไปแล้ว
งูมันอยู่นี่
อ๋อ ตรงนี้มีงูด้วยเหรอ อุ้ย นั่นไงงู แม่มองไม่เห็นทีแรก
เรางู อันนี้งู อันนี้เต่า อันนี้กบ
ป่ะ นี่เต่า มีเต่าด้วย นี่เต่า นี่
เต่า
เต่า นี่มาดูตัวใหญ่ น้องก้าวมาดู
ไปได้อะ
ฮะ
งูไป
งูอะไรเนี่ย งูเหลือม
เขียว
งูเหลือม
วิงูเหลือม ไม่ใช่งูเขียว
งูเหลือมงูเหลือมเผือกครับ
ดูมันเลื้อยมาให้ก้าวดูอีกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้มืนอันนี้งู
งูอะไรนะ
อะไร
งูเหลือมครับ
โอ้ยมาไปละ
เออเดี๋ยวมันอยู่ในตู้
งูไม่ใช่มู
นอนหลับ
ตัวนั้นก็งูมันนอน
ตัวนี้มันนอนหลับ
ครับมันนอนหลับ
นี่เต่า
ไหนเต่า
นี่ไง
อ๋อนี่ดูหรือยังนี่งูพวกนี้ดูหรือยังนี่ ดูยังนี่
นี่เต่ามาดูเต่า
ไหนเต่าไหนเต่า
นั่นงูใหญ่
อย่าไปร้องใกล้อย่าไปร้องใกล้เ
นั่นงูใหญ่
งูใหญ่งูใหญ่
ดี๋ยวงูจะตกใจ
อันนี้เต่า
อันตัวนี้อะไรนี่เก้า
ดูนู่นกบมากกบอะไรน่ะ
เต่า
อันนี้กบลาย
โอ้ยวันนี้ตัวใหญ่เลยนี่
นี่คือกบ
เหลือมทองตัวใหญ่เลย
นี่กบสีเขียวกบมีลวดลายสวยงามมากเลย
ตัวใหญ่ นี่ไงงูตัวใหญ่
งูตัวใหญ่ครับ
นี่ไงงูใหญ่ตัวเหลือง
อันนี้งูใหญ่งูใหญ่
ไหน
ใหญ่
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
มาดูอีกัวน่านี่ตัวอีกัวน่าเห็นไหมนี่
อันนี้ตัวอะไร
นั่นแหละอีกัวน่าอีกัวน่าครับ
ไอ้นี่มันไข่
อีกัวน่า
ไม่ใช่ไข่อันนั้นก้อนหิน
เอาก้อนหินไหมมันอยู่ในเครื่องเย็น
เนี่ยมันตอนหน้า
อันนี้ตัวอะไร
ไหนอุ้ย อยู่ในนี้ก็มี
ตัวอะไรตัวเล็กๆนิดเดียวนี่ หนู
แล้วชอบตั้งกินอาหารไปแล้ว
นอนหลับหมดแล้ว
อาหารสัตว์
อาหาร
โอ้หนู เจ้าหนู
เนอะ
เก้าอะไรครับ
เห็นจริง
แก้ว
นกแก้วเราเรียกสิ
นกแก้วเรียกมันสิ
นกแก้ว
แก้วจ๋า
แก้ว
แก้วจ๋า แก้วจ๋า
แก้วไม่กินอาหาร
อันนี้ไม่ใช่นกแก้วนะนี่
แล้วตัวนี้ตัวอะไรนี่ นกแก้วตัวอะไรนี่ดูดิไปดูดิ
พอแล้วสิ
ตัวอะไรนะ
จิงโจ้
จิงโจ้ครับเห็นไหมมีถุงหน้าท้องใส่ลูกด้วยเห็นไหม มีลูกมัน มีถุงหน้าท้องด้วยใช่
กลัวนกแก้วเหรอ
โอ้น้องสองกลัวร้องเลย
ตัว
นี่มาดูนกแก้วนี่เร็ว อุ้ย
โย่
นี่มาเร็วๆมาดูนกแก้วเร็ว กลัวทำไม นกแก้วกลัวนกแก้วเหรอ ไม่กลัวหรอกปะ นี่นกแก้วใกล้ๆเลย นี่นกแก้วเรียกพี่ก้าวแล้ว พี่ก้าวมาหาพี่นกแก้วเร็ว
แก้วมันไม่ลงเลยอ่ะ แก้วไม่ลงเลย
ฮะ มีเชือกผูกไว้ด้วย มีเชือกผูกไว้ นี่มาดูพี่นกแก้วทำอะไรกัดไม้ พี่นกแก้วจิกไม้ นี่ พี่นกแก้วทำอะไร
นี่ไง
แก้วจ๋า
แก้ว
<laughs> นกแก้วคุยกับพี่ก้าว